ไดโนเสาร์ Dilophosaurus เป็นไดโนเสาร์เทโรพอดสะโพกกิ้งก่า อาศัยอยู่ในทวีปอเมริกาเหนือ อยู่ในยุคจูราสสิกตอนต้น เมื่อประมาณ 208 ล้านปีก่อน ชื่อของมันแปลว่า กิ้งก่ามีหงอน ลักษณะสำคัญของมันคือ หงอนด้านบนกะโหลกศีรษะ ซึ่งมีลักษณะเป็นโพรงคล้ายรวงผึ้ง คาดว่าประกอบด้วยถุงลมที่ช่วยลดน้ำหนักของกะโหลก มีความยาวประมาณ 7 เมตร น้ำหนักประมาณ 400 กิโลกรัม เป็นนักล่าขนาดใหญ่ในยุคนั้น แต่มีรูปร่างปราดเปรียวว่องไว เพราะโครงกระดูกที่เบา ฟันโค้งยาวบาง คอยาว แขนทรงพลัง มือมี 4 นิ้ว และมีกรงเล็บขนาดใหญ่ กระดูกต้นขาขนาดใหญ่ เท้าแข็งแรง ทำให้มันวิ่งได้เร็วมาก วิ่งสองเท้าเมื่อต้องล่าสัตว์ขนาดใหญ่ และยังกินสัตว์เล็กและปลาด้วย